โอ้ย
เป็นอีหยังก็เท่า
ฮะ
เป็นหยังก็
มันหักอีกแล้ว
ว้าว
กิ่งที่สองอันนี้มันหนักลูกมัน มีแต่กิ่งเล็กๆเห็นไหมน่ะ
มะม่วงเราหัก
เพราะว่ามันเพิ่งเป็น
ดกมากจน
ต้นเพิ่นยังเล็กนะพ่อ
กิ่งร่วงลงมาเลยหักเลยใช่ใช่
เพราะว่าเพิ่นต้นยังเล็กแล้วเพิ่นยังกิ่งอ่อน
โอ้ย มันมีลมด้วยไงแม่
โอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่
ลมแรงด้วยวันสองวันนั่น
ไม่มันเพิ่งหักวันนี้
โอ้ย
หักทุกวัน
โอ้ย
เพราะว่ากิ่งเพิ่นบางเห็นไหมพ่อเห็นไหมเพิ่นหนักได้นี่
โอ้ย
แค่นี้ก็หนักมาก
มะม่วงหักครับพี่น้องครับ
แม่เก็บเมื่อวานนี้ยี่สิบกว่าลูก
มะปรางก็ดกครับมะปราง
แม่เก็บเมื่อวานยี่สิบกว่าลูก
อืม
พ่อมันหนักโอ้ย
อืม
มันหนักนะพ่อ ดูสิ โอ้ โอ้ยแมงวันทอง
เอาไปกินเอาไปกินไม่เป็นไร ไปไว้กิน
อู้พ่อ แมงวันทอง
เออก็จะมีบ้างแล้ว
เราไม่ได้ห่อ
อืม
มันเยอะแค่มาไวแถมแมงวันทองเนี่ย เนี่ยกิ่งเล็กๆเพราะว่าเพิ่นต้นเพิ่นยังอ่อนเพิ่นยังกิ่งเพิ่นยังไม่แข็งแรงไงพ่อ
อืม
กิ่งเพิ่นยังไม่โตไงแต่เพิ่นเป็นลูกดก
อืม
แม่พรมน้ำทุกวันเนี่ย เอาโตไว
อ่ารดอีกรดอีกลูกจะได้สวยๆผลจะได้สวยๆ
ใช่นี่ไงแม่รดทุกวัน โอ้ พ่อเอ้ย มีแต่กิ่งเล็กๆดูสิ
อืม
อ่อนหมดแล้ว
ถ้าถ้าดกมากเราต้องเด็ดออกนะแม่
ไม่ใช่
เด็ดออก
ไม่งั้นพ่อจะ พ่อจะหักหมดเลยนะเนี่ยถ้าพ่อ
แล้วก็ต้องเด็ดบ้าง เด็ดที่ดกๆอ่ะไม่ให้กิ่งหัก
เห็นไหมตาคนนั้นเข้าค้ำรอบต้นหมดเลยนะจะทำ
โอ้ยไม่ไหวหรอกที่ให้ค้ำแบบนั้น
อ้าวนี่ก็ทำค้ำกิ่งค้ำกิ่งมัน นี่ก็มาค้ำอยู่พ่อ
ค้ำไม่มีไม้ไผ่แล้ว ไม้ไผ่ไม่มีแล้ว
โอ้ยตัดแล้วเนาะจะยอมให้มันหักเหรอ
ไม้ไผ่ไม่มีแล้ว
แม่อุตส่าห์รดน้ำทุกวันแล้วไม่มีได้ไงขนมาตั้งเยอะ กองเต็มอยู่นู่นไง นู่นไง
บอก
แม่อุตส่าห์รดบำรุงมันตลอดเลยนี่โอ้ยบนหัวนี่เหลือแต่จะหักแล้วนี่กิ่งนี้นี่
อืม
กิ่งนี้นี่เหลือแต่จะอุ้ยรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว
ไม่หักแล้วนี่นี่ไม่หัก วู้ อย่างดกเลย
อุ้ย อุ้ยหนักมากต้องค้ำขึ้นไป ไม่งั้นกิ่งเขาจะเปาะตรงนั้นไงพ่อ
อืม
ตรงน่ะ ใช่
<laughs> สุดยอดปีนี้ดกจนกิ่งหัก
สองกิ่งแล้วขนาดยังไม่โตมาก
ดกจนกิ่งหัก ดกจนกิ่งหักดกจนกิ่งหัก
นี่ พ่อเหลืออยู่หนึ่งนี่แหละ กิ่งเนี่ยพ่อต้องไปเอามา พวกย้อยๆมุมนู้นมุมนึง พ่อ
เออ
ทำแบบแม่ทำนะ
อ่า
ไม่งั้นลิแน่เลยนะ
อ่า
หนัก ถ้าลูกโตกว่านี้ยิ่งตัวนี้นี่อู้ นี่พ่อ จะแก่แล้วนะ ดูสิ
ดกมาก ท่านผู้ชม ดกมากๆ ดกจนกิ่งหัก
ตัวนี้มันทองเนาะ อู้ไม่น่าเลยอ่ะ